ไฟผลาญศร บทประพันธ์โดย สวิชญา พากย์เสียงโดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่เก้า ซ่อนไว้ให้ลึกสุดใจ อนงนวลถูกย้ายมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่อาทิตยาเป็นผู้บริจาครายใหญ่มาตลอดหลายปี ไม่ว่าจะบริจาคเป็นเงินหรือเครื่องมือแพทย์ ผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อรู้ข่าวว่าคนของอาทิตยาเข้ามารับการรักษา จึงต่างกุลีกุจอมาดูแลอนงนวลกันยกใหญ่ สรัญญาเอ่ยขอบคุณอีกฝ่ายในวันที่มาเยี่ยมมารดา แต่กลับถูกตอบกลับด้วยถ้อยคำทำร้ายจิตใจอย่างเคย อย่าลืมทำหน้าที่บนเตียงดีๆล่ะ อย่านอนเป็นท่อนไม้ตอนฉันเอาอีก ฉันไม่มีอารมณ์ สรัญญาน้ำตาปริ่ม ก้มหน้างุดไม่โต้เถียง อ๋อ ดูแลตัวเองให้ดี อาทิตย์หน้าเธอต้องไปตรวจสุขภาพ ให้หมอประเมินว่าสามารถใส่ตัวอ่อนได้เมื่อไหร่ เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ ตอบรับเสียงแผ่ว ทั้งที่ในอกหนักอึ้ง ราวมีหินถ่วง รู้ดีว่านี่คือขั้นตอนหนึ่งในสัญญาที่ลงนามไว้ตั้งแต่ต้น สัญญาที่ทำให้ชีวิตหล่อนไม่ต่างจากของที่ถูกกำหนดหน้าที่ไว้แล้ว หล่อนก้มหน้ามองฝ่ามือตัวเอง เผลอกำมือแน่นอย่างกลั้นความรู้สึกที่ตีตื้นขึ้นมาจนแน่นอก สรัญญาไม่อยากให้เด็กคนหนึ่งลืมตามาดูโลก เพียงเพราะอีกฝ่ายต้องการมี โดยไร้เยื่อใยของความรัก หล่อนอยากให้ลูกเกิดมาจากหัวใจของแม่ทั้งสองมากกว่า แต่ความจริงคือ สรัญญาไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย แม้แต่จะปฏิเสธความเป็นแม่ในข้อตกลงนี้ก็ไม่ได้ หญิงสาวได้แต่กลืนความขมขื่นไว้ในคอ แล้วฝืนยิ้มให้เหมือนทุกอย่างปกติ ทั้งที่ภายในหัวใจแทบแหลกสลาย ลูกศร ลูกศร ค่ะแม่ อยากได้อะไรหรือเปล่าคะ หลุดจากภวังค์หันมามองมารดาบนเตียง เป็นอะไรหรือเปล่า แม่เห็นหนูนั่งเหม่อเรียกตั้งนานกว่าจะได้ยิน เปล่าค่ะ พอดีคิดอะไรเรื่อยเปื่อยนะคะ ไม่เป็นอะไรแน่ๆใช่ไหมลูก มีปัญหาเรื่องที่ทำงานหรือเปล่า คุยกับแม่ได้นะ สรัญญาส่ายหน้าพร้อมยิ้มให้มารดา นับตั้งแต่มารดารู้ว่าต้องมารักษาตัวที่นี่ ท่านได้ออกปากถามด้วยความสงสัย หล่อนจำต้องโป้ปดว่าตนเองนั้นมีคนรู้จักอยู่ที่ขอนแก่น ฝ่ายนั้นใจดีช่วยเหลือประสานงาน จนท่านได้เข้ารับการรักษาที่นี่ คราแรกท่านกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย แต่สรัญญาบอกว่าหล่อนย้ายมาทำงานกับฝ่ายนั้นแล้ว โดยเงินเดือนคือค่ารักษาพยาบาล และโชคดีที่ไม่ต้องเสียค่ากินค่าอยู่ เพราะมีสวัสดิการจากที่ทำงาน แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เจ้านายใจดีกับหนูมาก ที่พักก็ฟรี อาหารก็มีพร้อมครบสามมื้อ สบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แม่ไม่ต้องห่วงเรื่องค่ารักษาด้วยนะคะ เงินเดือนหนูพออยู่แล้วค่ะ อืม จ้ะ ถึงกังขาอยู่บ้าง แต่อนงนวลก็เลือกจะเชื่อบุตรสาว ว่าแต่หนูบอกแม่ว่าทำงานอะไรนะลูก เลขาส่วนตัวใช่ไหม พยักหน้าตอบกลับมารดา ต้องทำยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ถ้าหนูเหนื่อยก็พักผ่อนอยู่ห้องเถอะลูก ไม่ต้องมาเยี่ยมแม่ทุกวันก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ หนูอยากอยู่กับแม่ หนูทนคิดถึงแม่ไม่ไหวหรอกค่ะ หล่อนทำอ้อน กุมมือแม่มาแนบกับใบหน้าตนเอง พรมจูบไปทั่วมือที่เริ่มเหี่ยวย่นในเวลาไม่นาน ร่างกายอนงนวลผอมแห้งลงอย่างชัดเจน ทั้งใบหน้าที่เคยสวยสง่าก็หมองคล้ำจนน่าใจหาย มันมาจากเรื่องปวดใจที่ท่านต้องทนรับในช่วงนี้ แต่ถึงยังไงสรัญญาก็คิดว่ามารดาหล่อนนั้นสวยที่สุด สรัญญานั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ในห้องตรวจสีขาวสะอาด เสียงเครื่องปรับอากาศดังเบาๆ ผสานกับกลิ่นโรงพยาบาลจางๆ ที่ทำให้หัวใจหล่อนยิ่งหนักอึ้งขึ้นไปอีก หมอหญิงในชุดกาวสีขาว เปิดแฟ้มเอกสารพลางอธิบายขั้นตอนโดยน้ำเสียงสุภาพ ก่อนจะเริ่มขั้นตอนการทำ ไอ วี เอฟ หรือการใส่ตัวอ่อนในมดลูก คุณสรัญญาและคุณอาทิตยาจำเป็นต้องตรวจสุขภาพโดยละเอียดก่อนค่ะ ทั้งฮอร์โมน ระบบสืบพันธุ์ รวมถึงความพร้อมของมดลูก เพราะเราต้องการให้ตัวอ่อนมีโอกาสฝังตัวสูงที่สุด หล่อนพยักหน้าช้าๆ แต่สายตากลับลอบมองคนที่นั่งข้างกาย อาทิตยายังคงมีสีหน้าเรียบนิ่งเหมือนเคย ไม่แสดงอารมณ์ว่ารู้สึกเช่นไร ดูราวกับสิ่งนั้นไม่ได้สลักสำคัญอะไรกับชีวิต ก็แค่ทำทำไป ทั้งๆที่การมีลูกคือความต้องการของอาทิตยาเอง หลังจากตรวจครบแล้ว เราจะเริ่มขั้นตอนกระตุ้นไข่ของผู้บริจาคค่ะ จากนั้นนำไข่ของคุณอาทิตยามาผสมกับสเปิร์มในห้องแลบ รอจนกว่าได้ตัวอ่อนที่สมบูรณ์ เราจึงย้ายเข้าในโพรงมดลูกของคุณสรัญญา เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องดูแลร่างกายให้ดีที่สุด งดงานหนัก งดความเครียด และที่สำคัญ งดดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ค่ะ คุณหมอ หลังจากนั้นทั้งอาทิตยาและสรัญญาก็เริ่มขั้นตอนการตรวจสุขภาพ ตามที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญกำหนด ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะเสร็จสิ้นทุกขั้นตอน สรัญญาฉีดยากระตุ้นไข่ อัลตราซาวด์และตรวจเลือด เพื่อติดตามการเจริญเติบโตของไข่ และยังมีขั้นตอนอีกมากมาย กว่าจะไปถึงการใส่ตัวอ่อน ซึ่งสรัญญาและอาทิตยาก็เพิ่งรู้ว่ามีความยุ่งยากมากเหมือนกัน แม้จะศึกษามาพอสมควรแล้วก็ตาม กลับมาจากโรงพยาบาล สรัญญาก็สลบไสลด้วยความเหนื่อยอ่อน อาทิตยาเองก็แยกไปดูงานที่ค้างค้าง ประมาณสามทุ่มก็เดินเข้ามาในห้องที่มีเพียงแสงไฟสีอุ่นจากหัวเตียง ส่องกระทบใบหน้าคนหลับไหล รอยยิ้มบางแต่มุมปากเมื่อเห็นเจ้าหล่อนขมวดคิ้วเล็กน้อยราวกับฝันบางอย่าง เธอเอื้อมมือไปเกลี่ยปอยผมที่ปรกแก้มออกอย่างแผ่วเบาปลายนิ้วสัมผัสความอบอุ่นของผิวเนียนที่เธอไม่ควรหลงไหลเท่านี้ หัวใจอาทิตยากระตุกไหวภาพใบหน้ามารดาในวาระสุดท้ายแล่นเข้ามาในห้วงความคิดเสียงสะอื้นอันแผ่วเบายังชัดเจนมันหนักอึ้งยังกลางใจราวหินขนาดมหึมากดทับไม่อาจหายใจได้คล่อง ฉันกำลังทำบ้าอะไร มือเรียวชักกลับคลายต้องของร้อนผู้หญิงตรงหน้าไม่ควรได้รับความเมตตาหรือความเอ็นดูเห็นใจใดๆจากเธอทั้งนั้นอาทิตยาต้องตอกย้ำกับตนเองเสมอว่าแม่ลูกนั้นเหมือนกันความแพทย์สยาสารเลวคงถ่ายทอดผ่านพันธุกรรมแต่หวังว่าหากหล่อนให้กำเนิดเจ้าตัวน้อยคงไม่ติดนิสัยยายกับแม่มาให้รำคาญใจ อาทิตยาสะดุ้งเมื่อสรัญญาขยับตัวพลิกกายห่มผ้าขึ้นถึงอกอย่างไร้เดียงสาความรู้สึกโกรธแค้นกลับถูกกลืนหายด้วยแรงบางอย่างที่เธอไม่อยากยอมรับแรงปรารถนาความอ่อนโยนและความผูกพันที่กำลังงอกงามโดยไม่รู้ตัว ภาพวันวานเมื่อครั้งยังเยาว์ลอยเข้าสู่โสตประสาททั้งๆที่อยากทำเป็นลืมแต่ทำไมภาพนั้นยังฉายชัดเจนจนน่าเจ็บใจ เธอละสายตาจากใบหน้าเรียวสวยมองมือตนเองที่กำลังสั่นเล็กน้อยแล้วหันกลับมามองหล่อนอีกครั้งหัวใจอันสั่นเทาเร่งเร้าให้ความรู้สึกบางอย่างตีวนกันอยู่ในอก ซึ่งอาทิตยาต้องจัดการมันให้เด็ดขาดต้องเก็บและกดมันลงไปให้ลึกถึงก้นบึ้งของหัวใจดำดิ่งไม่ให้เผยอออกมาให้ใครรู้หญิงสาวขบสันกรามโน้มตัวต่ำกระชากร่างเล็กจากนิทราสรัญญาหวีดแหลมด้วยความตกใจ คุณไฟ ทำหน้าที่ของเธอหน่อยสิลูกศรจะมานอนหลับบนเตียงอยู่แบบนี้ได้ไง ไม่ต้องรอให้เฉลยว่าหน้าที่นั้นคืออะไรร่างสูงเพรียวก็กระโจนใส่เจ้าหล่อนมือเรียวถือวิสาสะจัดการกับอาภรณ์เนื้อบางจนร่างเล็กเปลือยเปล่าล่อนจ้อน ก่อนจะฝังตัวอ่อนฉันต้องเอาเธอให้คุ้มก่อนสิจริงไหมอาทิตยาตาลอยแอ่นสะโพกใส่ลิ้นร้อนในห้วงสุดท้ายก่อนถลามานอนเกลี่ยจมูกและใบหน้าไปทั่วร่างงาม ไม่อยากยอมรับกับตนเองสักเท่าไหร่แต่อาทิตยากำลังหลงกลิ่นหวานหอมของสรัญญาเข้าให้แล้วแม้พยายามเก็บกดความรู้สึกนั้นไว้ลึกสุดเท่าไหร่ก็ตามแต่ภาพน้องน้อยในวันวานยืนโบกมือส่งยิ้มให้ตนเองกลับกลายเป็นภาพในความฝันในยามหลับไหลเป็นภาพในห้วงความทรงจำอันแสนมีค่าในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต บทที่สิบคนไร้ค่าที่แสนพิเศษ ชุติมาออกจะแปลกใจเล็กน้อยที่เห็นร่างบอบบางกำลังเดินตามจิดาพรต้อยๆโดยหล่อนโอบอุ้มเอกสารไว้มากมายส่วนอีกมือก็คอยจดสิ่งที่จิดาพรกำลังพูด ดูเหมือนอาทิตยาจะให้สรัญญามาทำงานด้วยกันคิดแล้วก็ได้แต่ยกยิ้มไอ้เพื่อนตัวดีแซงทำเป็นไม่สนใจเขาแต่เธอเห็นความผิดปกติในสายตาและท่าทางตั้งแต่คืนวันต้อนรับแม่เลี้ยงคำจันทร์แล้วสรัญญามีความพิเศษกว่าใคร ทุกคนดูออกหมด ยกเว้นไอ้ไฟ จิ้งจอกหน้านิ่ง สวัสดีค่ะลูกศร เอ่ยทักทันทีที่ร่างบางเข้ามาใกล้ สวัสดีค่ะคุณมา เรียกพี่ดีกว่า คุณมันห่างเหินเกินไป เจ้าตัวขยิบตาใส่ รอให้อีกฝ่ายเอ่ยสิ่งที่ต้องการ แต่เจ้าหล่อนยังคงเงียบ ราวกับอึดอัดที่ต้องเอ่ย ชุติมาไม่อยากตื้อ ยักไหล่ไม่ถือสาแล้วเปลี่ยนเรื่อง ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะคะ เออ คือ สรัญญาทำท่าจะอธิบาย แต่ยังไม่ทันได้พูด จิดาพรก็รีบตอบแทน คุณไฟให้คุณลูกศรมาช่วยงานฉันค่ะ เธอจบด้านบริหารมา คงพอจะช่วยเบาแรงได้เยอะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เราทำงานมานานหรือยัง ทำไมฉันเพิ่งเห็นลูกศรล่ะ วันนี้วันที่ห้าแล้วค่ะ หลายวันเลยเนาะ ปรับตัวได้หรือยัง คุณจี้น่ะโคตรเก่ง ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ถามเลยไม่ต้องเกรงใจ นี่พจนานุกรมเคลื่อนที่ ถามตอบเรื่องโรงแรมของเราได้ทุกข้อ ชุติมาหยอกเย้าเลขานุการสาวของเพื่อน แต่เจ้าตัวกลับยังปั้นหน้านิ่งเหมือนเจ้านายไม่มีผิด แล้วนี่กินข้าวยังคะ บ่ายกว่าแล้ว ไปกินข้าวกันไหม พี่นี่หิวจนไส้กิ่ว พอดีมีทัวร์จีนจะมาลงห้าคันรถนะคะ คุณไฟสั่งให้คุณลูกศรไปช่วยเคาน์เตอร์หน้าก่อนค่ะ จะได้ศึกษางานไปในตัว ไอ้ไฟให้ทำงานผู้ช่วยไม่ใช่หรอ แล้ว เป็นคนของฉันก็ต้องทำได้ทุกอย่าง เสียงนั้นมาจากอาทิตยาที่ยืนมองทั้งสามอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนสาวเท้าเข้ามา เมื่อเห็นว่าชุติมายังไม่เลิกถาม มันสร้างความหงุดหงิดให้เธอ ทั้งๆที่ตั้งใจไม่เข้าไปยุ่งย่ามแล้วแท้ๆ จะได้คุ้มกับเงินเดือนที่เสียไปหน่อย คุณจี้ไปทำงานต่อเถอะค่ะ ลูกค้าน่าจะใกล้ถึงแล้ว ค่ะ คุณไฟ สองสาวปลีกตัวไปแล้ว ชุติมาดันลิ้นกับกระพุ้งแก้ม มองอาทิตยาที่ยังปั้นหน้าขรึมอยู่ คิดยังไงถึงให้ลูกศรมาทำงานด้วย ก็ไม่คิดไง ไหนๆก็เสียเงินค่าตัวเจ้าหล่อนทุกเดือนอยู่แล้ว ก็ควรใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จริงไหม สายตาคมมองไปยังชุติมา คล้ายเป็นการบอกไกลๆว่า หญิงสาวคนนี้คือคนของตนเอง และอีกฝ่ายไม่ควรอยู่ใกล้ชิดจนเกินงาม ชุติมาหัวเราะในลำคอ สยายยิ้ม แล้วเหยียดปากคว่ำ ไม่ใช่ว่าแกหึงฉันนะไอ้ไฟ ไร้สาระ ให้มันจริง ยืนมองตาขวางขนาดนั้น เออ เอาล่ะ ฉันจะไม่ยุ่งกับคนของแกหรอก แต่ถ้าเกี่ยวกับโรงแรม ยังไงฉันก็ต้องยื่นจมูกเข้ามาแส่อยู่ดี แต่ตอนนี้ยังไม่มีเรื่องอะไรที่ฉันต้องสารแน ฉะนั้นตามสบายเลยค่ะเพื่อน ชุติมาจงใจกวนประสาท โดยเน้นคำว่าคนของแก ก่อนอีกฝ่ายจะปลีกไปอีกทาง ทิ้งไว้เพียงอาทิตยาที่ยังยืนมองแผ่นหลังเพื่อน ด้วยความรู้สึกหงุดหงิดไม่จาง อันเนื่องมาจากภาพสรัญญาส่งยิ้มให้เพื่อนสนิท อาทิตยาพรูลมหายใจ ทิ้งอารมณ์คุกรุ่นในใจออกไป เดินล้วงกระเป๋าหน้าตึงลงลิฟต์ตามชุติมาไป ถึงยังไงเธอเองก็ต้องคอยดูแลกลุ่มลูกค้าต่างชาติที่มาพักยังโรงแรม ไม่ได้ตั้งใจไปดูการทำงานของใครทั้งนั้น ถึงชั้นล็อบบี้ก็พบความวุ่นวายอย่างที่คาดคะเนไว้ สายตาคมมองไปยังร่างสูงของเพื่อนสนิทที่ส่งยิ้มต้อนรับลูกค้าข้างกายคนตัวเล็กจนหน้าหมั่นไส้ รถบัสห้าคันจอดเรียงเป็นแถวขนานกับทางเข้าแขกหลายร้อยชีวิตทยอยลงมาอย่างคึกคักเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์โรงแรมวิ่งวุ่นกันไปทั่วขณะที่สรัญญายืนอยู่หน้าล็อบบี้ในชุดยูนิฟอร์มเรียบๆหญิงสาวจัดการรายชื่อที่ทางทัวร์มอบให้พร้อมตรวจสอบพาสปอร์ตและลงบันทึกในระบบ หญิงสาวไม่มีความเงื้อเงื่อนใดๆคล้ายว่าหล่อนทำงานนี้อยู่แล้วด้วยซ้ำอาจเพราะสรัญญาเคยทำงานด้านบริการมาก่อนหล่อนจึงคุ้นเคยกับระบบที่อาจคล้ายคลึงกัน ดวงตากลมโตกวาดมองรอบบริเวณอย่างชำนาญขณะที่มือยังไม่หยุดทำงาน อาทิตยาเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าสรัญญาสามารถสื่อสารภาษาจีนกับหัวหน้ากลุ่มทัวร์ได้อย่างคล่องแคล่วและเพราะมีเจ้าหล่อนคอยช่วยสื่อสารเพิ่มเติมพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ส่วนมากสื่อสารภาษาอังกฤษได้เป็นหลักมีเพียงหนึ่งคนที่สื่อสารภาษาจีนได้การมีสรัญญาจึงทำให้งานทุกอย่างลุล่วงไปด้วยดีอาทิตยาเฝ้ามองอย่างเงียบๆและตรวจความเรียบร้อยไปด้วยทั้งยังประเมินพนักงานหน้างานในวันนี้ไปพลางแต่คิ้วเรียวก็ต้องกระตุกเพราะไอ้เพื่อนตัวดีอย่างชุติมาไม่ยอมห่างจากสรัญญา ไม่รู้มันจะติดหนึบเป็นปลิงไปถึงไหนเห็นแล้วพานหงุดหงิดหน้าเครียดขรึมมองรอบกายตาขวางจนพนักงานแต่ละคนหายใจไม่คล่องเสียวสันหลังกลัวตัวเองทำงานผิดพลาดแล้วเจ้าของโรงแรมจะร่อนใบเตือน มีจังหวะหนึ่งที่สรัญญาไม่ทันระวังตัวหล่อนเดินชนเข้ากับพนักงานอีกคนแล้วกำลังจะล้มหน้าหงาย ชุติมาและจิดาพรเห็นพอดีต่างหมายเข้าไปช่วยแต่ดูเหมือนจะช้ากว่าอาทิตยาเพราะตาเหี่ยวมองร่างแน่งน้อยอยู่ก่อนแล้วแขนยาวคว้าเอวเล็กไว้ได้เป็นคนแรกรั้งหล่อนให้ทรงตัวไม่ให้ล้มพับและเพราะไม่ได้ตั้งใจกอบกับอารามตกใจสรัญญาจึงคว้าลำคออาทิตยาเป็นการยึดเหนี่ยวจมูกชิดกันจนลมหายใจรินรดไอร้อนแผ่ซ่านไปทั่วหน้ามน เออ ขอบคุณค่ะ เอ่ยกระท่อนกระแท่นพร้อมขยับตัวออกห่างอาทิตยาทำเพียงถอนหายใจหนักๆแล้วเดินปลีกไปดูแลลูกค้าอีกด้านแทน ทิ้งให้พนักงานทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ยักคิ้วหลิ่วตามองสบตาอย่างรู้กัน ฉันว่าต้องมีอะไรในกอไผ่แน่ พนักงานคนหนึ่งสันนิษฐาน เออนั่นดิตาคุณไฟวาววับเลยเวลามองลูกศรจ้องตาเป็นมันไม่มองคนอื่นด้วย ท่าทางคนนี้พิเศษแน่เลยถึงได้เข้ามาทำงานโดยไม่ได้ผ่านการสัมภาษณ์อะไรเลย ใช้เต้าไต่ปะวะ พวกพนักงานปากไม่มีหูรูดเมาในระยะเผาขนสรัญญากัดปากแน่นมือสั่นเล็กน้อยพยายามรวบรวมสมาธิหันไปทำงานต่อขณะที่ใจยังเต้นแรงไม่หยุดหล่อนไม่อยากทำตัวเด่นให้เป็นที่จับตามองแต่ดูเหมือนการกระทำอันคาดไม่ถึงของอาทิตยาจะทำให้สรัญญากำลังตกที่นั่งลำบาก ใช้เวลาพักใหญ่กว่าแขกทุกคนจะทยอยกันไปพักในห้อง พนักงานทุกคนทรุดนั่งอย่างหมดแรง ควานหาน้ำดื่มกันยกใหญ่ ชุติมามองร่างแน่งน้อยที่ปาดเหงื่อออกจากใบหน้า หลังจากช่วยดูแลทุกอย่าง แววตาหญิงสาวชื่นชมสาวเจ้าอย่างไม่ปิดบัง จิดาพรผินหน้าหนี พยายามซ่อนดวงตาโศกเศร้าไว้ หล่อนกุมอกแน่นเพราะมันเต้นแรงจนหายใจไม่ออก ไม่คิดเลยนะคะว่าลูกศรจะพูดจีนเก่งขนาดนี้ ชุติมาออกปากชม ขณะหย่อนกายนั่งลงข้างหล่อน ก็พอพูดได้นิดหน่อยค่ะคุณมา เป็นวิชาโทตอนเรียนมหาลัย และตอนทำงานหัวหน้าเป็นลูกครึ่งจีนด้วยค่ะ เลยได้ใช้บ้าง อ๋อ แต่สื่อสารได้ดีเลยนะคะ พี่เองเพิ่งเรียนภาษาจีนไม่นาน ยังพูดได้งูงูปลาปลา สงสัยต้องให้ลูกศรมาช่วยสอนแล้ว ได้สิคะ พูดยังไม่จบประโยคดี เงาจากร่างสูงก็พาดลงมายังใบหน้า ทั้งสรัญญาและชุติมาแหงนหน้าขึ้นมองพร้อมกัน อาทิตยาสีหน้าขรึม ดวงตาประกายไฟลุกโชน ราวกับต้องการเผาผลาญทั้งสอง ให้สลายไปตรงหน้า ชุติมายิ้มมุมปาก ไว้ไหล่เล็กน้อย ก่อนเหยียดกายขึ้นเต็มความสูง ตอนแรกก็ว่าจะหาอะไรกินที่ห้องอาหารโรงแรมหน่อย นั่นเสนอหน้ามาช่วยลูกศรจนลืมหิวซะได้ ชุติมายังกวนประสาทไม่เลิก ยักคิ้วหลิ่วตาให้เพื่อน กระแทกไหล่เล็กน้อย แล้วเดินไปทางห้องอาหารตามความต้องการในครั้งแรก อาทิตยาไม่สนใจเพื่อนอีก เธอกวาดสายตาไปทั่วใบหน้านวลที่ยามนี้ข้างขมับมีเหงื่อซึมจนไหลย้อย อาทิตยาลังเลว่าควรทำเช่นไร ใจหนึ่งก็อยากยื่นมือไปซับ อีกใจก็ไม่อยากแสดงความใจดีกับคนอย่างหล่อน สุดท้ายจึงเลือกปากไม่ดีใส่แทน คงไม่ได้ลืมหรอกนะ ว่าเธอเป็นอะไรกับฉัน อย่าริอ่านไปอ่อยไอ้มา ไม่งั้นเจอดีแน่ คิ้วเรียวขมวดปม สรัญญาอยากค้านว่าหล่อนไม่ได้กระทำเช่นนั้น ตาคมคงมองไม่เห็นว่าหล่อนวิ่งวุ่นช่วยงานหน้าเคาน์เตอร์ขนาดไหน ถึงได้ปากร้ายใส่เช่นนี้ หรือเพราะหล่อนไม่เคยมีค่าในสายตาของอาทิตยาเลย สรัญญาน้ำตาตกใน ได้แต่ก้มหน้างุดไม่โต้เถียง ปล่อยให้หมาบ้ายืนหน้านิ่วคิ้วขมวด และเพราะปฏิกิริยาไม่หือไม่อือของคนที่หมายจะทำให้เจ็บช้ำ อาทิตยาจึงหงุดหงิดขึ้นมาอีกรอบ หญิงสาวกระชากร่างบางขึ้น ลากถูลู่ถูกังเจ้าหล่อนไป โดยไม่สนใจว่าจะชนกับอะไรบ้าง หรือแม้กระทั่งร่างเล็กซวนเซจวนล้ม อาทิตยาก็ยังใจร้าย ลากไม่หยุด การกระทำนั้นเรียกความสนใจของพนักงานทุกคน ต่างมองตากันปริบๆ โดยไม่เคยเห็นท่าทางเช่นนี้ของเจ้านายมาก่อน ถึงอาทิตยาจะไม่ใช่คนยิ้มแย้ม แต่ก็ไม่ใช่คนที่ดูหงุดหงิดงุนง่านเช่นนี้ ทั้งยังลากพาพนักงานตัวเล็กผ่านหน้าทุกคนไป โดยไม่แม้แต่จะสนใจคำติฉินนินทาเลยแม้สักนิด ใช้เต้าไต่ชัวงานนี้ หนึ่งในนั้นโพล่งขึ้น สงสัยตั้งแต่อยู่ๆสรัญญาก็ลงมาช่วยงาน ทั้งยังทำหน้าที่ผู้ช่วยจิดาพร เลขานุการคนสำคัญของอาทิตยาแล้ว ไม่รู้ดิ แต่จะว่าไปลูกศรก็ทำงานดีนะ พูดทั้งอิงทั้งจีนคล่องเชียว ช่วยพวกเราไปได้เยอะเลย ฉันว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นดีกว่า รอบบ่ายเห็นว่ามีทัวร์อีกไม่ใช่หรือไง รีบเตรียมเอกสารดีกว่ามาคุยเรื่องไร้สาระนะคะ แล้วถ้าฉันได้ยินเรื่องนี้จากปากพวกคุณอีก คงรู้นะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เสียงเข้มของจิดาพรทำเอาทั้งกลุ่มเงียบกริบ มองหน้ากันเลิ่กลั่ก ก่อนค่อยๆปลีกตัว หายไปราวนกแตกรัง หญิงสาวเพียงอยากตัดบท ไม่ให้เรื่องซุบซิบนั้นลามไปไกล ถึงสรัญญาเป็นเพียงผู้หญิงในสัญญาของอาทิตยา แต่ถึงยังไงเรื่องนี้ก็ควรเป็นความลับ ไม่ควรมีใครล่วงรู้ ร่างเล็กถูกเหวี่ยงไปยังโซฟาหนัง สรัญญาจับข้อมือตัวเอง ใบหน้าเหยเกด้วยความเจ็บ ไม่เข้าใจว่าตัวเองทำผิดอะไร ถึงถูกอาทิตยาโมโหใส่อยู่เรื่อย ทั้งๆที่พยายามทำตัวให้ดี ไม่เรียกร้องใดๆ อีกฝ่ายจัดให้หล่อนอยู่ส่วนไหน ทำอะไรก็ทำตามนั้น ไม่มีบิดพลิ้วสักอย่าง แล้วยายอาทิตยาถึงยังไม่พอใจอีก พี่ ตาคมจ้องราวจะกินเลือดกินเนื้อ สถานะนั้นหล่อนไม่สามารถเอ่ยได้ และหล่อนลืมเสมอ คุณไฟต้องการอะไรจากลูกศรกันแน่คะ ลูกศรทำตามที่คุณสั่งทุกอย่าง แต่ทำไมคุณยังไม่พอใจอีก สุดท้ายก็ทนไม่ไหว เอ่ยปากถามจนได้ พอถูกถามซึ่งซึ่งหน้า อาทิตยาก็ไปไม่เป็น ในตัวเธอเองนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเลย ในอกมันสุมไปด้วยไฟแค้น ที่มารดาหล่อนกระทำ ใจด้านหนึ่งบอกว่าสรัญญาไม่ผิด และเธอลงโทษหล่อนไม่ได้ แต่อีกใจก็บอกว่าที่เธอทำนั้นถูกแล้ว อย่าหลงเชื่อใบหน้าใสซื่อตากลมแป๋วนั่น ผู้หญิงคนนี้เหมือนแม่ ตลบตะแลง ตอแหล แซงทำให้เธอตายใจ ที่ทำไม่หือไม่อือ ก็คงรอโอกาสสักอย่าง อาจจะอ่อยชุติมาจนติดกับ แล้วเมื่อนั้นเธออาจสูญเสียทุกอย่าง เหมือนเมื่อสิบห้าปีก่อนอีกก็เป็นได้ อาทิตยากัดฟันแน่น ความขุ่นมัวแล่นพล่านทั่วอก จนลมหายใจแทบหยุดนิ่ง เสียงหัวใจเต้นแรงปานจะปริแตกระเบิดออก ขณะที่สายตายังตรึงอยู่กับร่างบอบบาง ที่ซุกตัวอยู่บนโซฟาหนังสีเข้ม ตาคมจ้องมองใบหน้านวลไม่กระพริบตา แววตาเศร้าคู่นั้น คล้ายมีคมดาบทิ่มแทงเข้ามาในใจของเธอเอง ทั้งๆที่ตั้งใจจะปฏิบัติต่อหล่อนให้เหมือนสิ่งของ แต่พอทำลงไปจริงๆ ใจอาทิตยากลับสั่นระริก เจ็บแสบราวถูกน้ำกรดรินรด แต่เธอจะไม่มีทางใจดีกับลูกสาวของผู้หญิงแพทย์สยาคนนั้นอย่างเด็ดขาด ทำหน้าแบบนั้น แล้วคิดว่าฉันจะสงสารเธอหรอ ลูกศร มือราวคีมเหล็กบีบปลายคางไว้ สรัญญาร้องอุทานด้วยความเจ็บ ทว่าคนใจร้ายนั้นไม่มีทางปล่อย อาทิตยาอยู่ในอารมณ์โกรธระคนสับสน ยิ่งดวงตากลมโตปริ่มด้วยน้ำใส มือที่กอบกุมปลายคางกลับสั่นเทาขึ้นมา จนยากเกินควบคุม ลงท้ายจึงทำได้เพียงผลักไสร่างบางให้ออกห่าง ทำราวกับหล่อนคือของน่ารังเกียจที่ไม่ควรสัมผัส ร่างสูงหันหลัง ทอดมองไปยังวิวด้านนอก ทว่าใจกลับยังเต้นรัวไม่หยุด ประโยคของพนักงานกลุ่มนั้นเธอได้ยินชัดเจนเธอควรจะสะใจสิควรจะดีใจที่ผู้หญิงคนนั้นได้ลิ้มรสของคำพูดดูถูกเหมือนที่แม่ของสรัญญาเคยทำกับครอบครัวของเธอแต่แค่เพียงเห็นดวงตาแสนโศกนั้นทอดมาความตั้งใจทุกอย่างก็มลายไปในบัดดล บอย สบถเบาๆเสียงพร่าด้วยความสับสนปนเจ็บปวดเธอไม่เข้าใจตัวเองเลยว่าทำไมถึงรู้สึกแย่กับถ้อยคำที่ได้ยินในเมื่อมันคือสิ่งที่ต้องการแต่แรกคือการทำให้ลูกสาวของอนงนวลถูกตราหน้าว่าเป็นผู้หญิงไร้ค่ามารยาแพ้สยาเหมือนแม่ ไม่เข้าใจจริงๆว่าเหตุใดถึงได้ทุกข์ร้อนเช่นนี้